สวัสดีค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อวานเนาะวันนี้เรามาดู ออกมาท้องทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะ ข้าวได้น้ำฝน เขียวงามมากๆ ตรงนี้ก็เป็นยางนานะคะ ปลูกตาม คะนา ต้นยางนา ฝั่งนี้หยอดไม่ทันนะคะทุกคน เลยต้องดำ ดูหญ้ากับข้าว โอ้โห หญ้างามมากกว่าข้าวอีกค่ะทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกเช่นเคยค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆ ที่เห็นเขียวๆนั่นมีแต่หญ้าเลยนะคะทุกคน ทำนาแบบอินทรีย์เนาะไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้า ไม่ใช่สารเคมีนะคะทุกคน เราใช้วิธีถอนเอาค่ะ ถอนแล้วก็ดำ มาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้หยอดหยอดทันหน่อยก็ เป็นแถวเป็นแนว ฝั่งนี้ก็หญ้าเยอะเหมือนกันค่ะ น้ำมาช้าเนาะ ที่เห็นข้างหน้านั่นคือสวนเกษตรผสมผสานของแม่เลมอนเองนะคะ บรรยากาศรอบๆ สวยงามมากค่ะ ชุ่มฉ่ำกันไป ต้นยางนาเป็นแถวเป็นแนวเลยค่ะทุกคน